คือเรารู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยสามารถทำคาเฟ่ได้แน่ๆทุกคน และในวันนี้นะคะ ดิฉันบอกเลยว่าเนรมิตให้ตรงนี้นะคะ กลายเป็นคาเฟ่คาเฟ่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือกาแฟ ครัวใหม่ของเราเองนะคะ ตรงนี้ทำไร
ช่วงนี้เหรอ
bowkanyarat เย้ ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกับ bowkanyarat อีกแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาทำคลิปกินนะคะ แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์ว่าแบบเออมีกินนู่นนี่นั่นนะคะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านเรา คือเราแบบเห็นทุกคนเห็นไหมช่องแสงเห็นไหมพอปูพื้นเสร็จมีแสงเข้าทุกคนนึกถึงอะไรคะ คาเฟ่คือเรารู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยสามารถทำคาเฟ่ได้แน่ๆทุกคน และในวันนี้นะคะ ดิฉันบอกเลยว่าเราจะใช้ของที่มีอยู่ในบ้านทุกอย่างนะคะ มาเนรมิตให้ตรงนี้นะคะ กลายเป็นคาเฟ่
จะบอกว่าแอบ spoil ก่อนว่าเราเนี่ยได้คุยกับแจ้ไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำโฮมคาเฟ่กันไหมเพราะว่าบ้านโบมันยังโล่งๆเลยทุกคนไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนตอนเนี้ย
เขาเรียกว่าทำคอนเทนต์น่ารักน่ารัก และแน่นอนค่ะทุกคนว่าในวันนี้นะคะ เราจะทำคาเฟ่ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าคาเฟ่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือกาแฟ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรตินะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเป็นเครื่องชงกาแฟนะคะ Dolce Gusto ค่ะ เป็นรุ่น Genio S Plus นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเขาเป็นเครื่องชงกาแฟระบบอัตโนมัตินะคะ จะมีการควบคุมน้ำอัตโนมัตินะคะ แรงดันน้ำนะคะ สิบห้า บาร์จะบอกว่าเหมือนเครื่องชงกาแฟที่คุณภาพดีในร้านกาแฟเลยอะทุกคนทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็สะดวกสบายสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ Your Coffee Shop at Home กันไปเลยค่ะทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นเมนูกาแฟนะคะ หรือว่าเครื่องดื่มที่หลากหลายที่เขาสามารถสร้างได้นะคะ เช่น
Black Cup นะคะ White Cup Seasonal Capsule ค่ะ อันนี้นะคะก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะทุกคน
ส่วนกาแฟที่เราจะมาใช้ในวันนี้นะคะ นี่เลยแคปซูล NESCAFÉ Dolce Gusto Americano Rich Aroma เขาเป็นกาแฟที่ผสานเมล็ดกาแฟคุณภาพสูง สอง สายพันธุ์อาราบิก้าและก็โรบัสต้านั่นเอง ที่ระดับความเข้มข้นเนี่ย สิบ จาก สิบเอ็ด เลย แคปซูล STARBUCKS Caffe Latte เนี่ย เป็นกาแฟระดับพรีเมียม ด้วยเมล็ดกาแฟอาราบิก้า หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมรสชาติที่นุ่มและกลมกล่อมจากฟองนมนุ่มละมุนหอมสุดๆ
โอเคค่ะทุกคนเรามาชงกาแฟกันดีกว่า จะบอกว่าง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เติมน้ำนะคะ แล้วก็ใส่แคปซูลกาแฟเข้าไปแล้วกดค่ะทุกคนแค่นี้นะคะ ทุกคนง่ายมากๆเราก็จะได้กาแฟที่หอมกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะคาเฟ่ของเรานะคะ ก็ได้จัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ มีคาเฟ่แล้วต้องมีอะไรคะ อาหารเพชรครัวใหม่ ครัวใหม่ของเราเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำอาหารตามเมนูที่เรา list ไว้ที่เราถ่ายไว้ข้างต้นนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าของเราเนี่ยจะทานเนื้อสัตว์ไม่ได้เขาจะไม่ทานหมูหรือว่าทานไก่
เดี๋ยวเราจะทำเป็นสปาเกตตี้แซลมอนนะคะ ขั้นตอนแรกจะบอกว่าไม่เคยใช้เลยนะ อันนี้คือครั้งแรกในชีวิต เอาละค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะได้ถึงคิวลูกค้าคนแรกของเราแล้วนะคะ คุณลูกค้าใส่ชุดของโคลซี่นะคะ
ร้อนมากๆ อยากกินอะไรเย็นๆสักที
นี่ค่ะ นี่คือคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ at home ค่ะ
แนะนำให้หน่อยร้านนี้อะไรเด็ด
ร้านนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อกาแฟค่ะ ร้านนี้กาแฟก็จะเด็ดมาก
ชอบมากเมนูน้อยๆ
แนะนำเป็นอาหารคาวก่อนไหมคะ
แซลมอน
ใช่ค่ะแซลมอนสปาเกตตี้ค่ะ
สปาเกตตี จัดมาหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกัน ไปค่ะ นี่คืออาหารจานแรกของเรานะคะ
โอ้โหอาหารไวมาก
ใช่ค่ะ ไวมากเลยค่ะ ไปทำกันตรงนี้
สั่งไปสามสิบวิ
นี่ค่ะ
โอ้ my god
จะบอกว่าคาเฟ่นี้ชื่อว่ากัญญาเฮาส์นะคะ แล้วก็คุณคือ คนอร่อยไหม
รู้จักลวดไหม
เฮ้ยเจ้คือคนแรกนะของเขา
มันคือสปาเกตตี้เส้นลวด
ทำมัน
มันคือสปาเกตตี้เส้นลวดอืมถามว่า
แซลมอน
อืมรู้จักอันนี้ไหมซอสเค็มแต่ดี คุณเนี่ยได้คุณสามารถมานั่งกินกับลูกค้าได้เลยเหรอคะ โซ
เธอเป็นไงบ้างช่วงเนี้ย
รวยมากรวยมาก
หืมขายอะไรอ่ะ
เราเล่น
ขอโทษเพื่อนๆก่อน
ขอโทษค่ะไม่ได้ห้ามเอาออกเมื่อออกตายแน่แน่
อืม ไม่ได้ ห้าเกาออกเกาออกเกาออก
แล้วทำไมทำไมทำไมไม่เล่นแล้วเอาเอาความจริง
เร็วๆเนี่ยไอติมละลายหมดแล้ว
ช่วงนี้อะไรถามดิ
ช่วงนี้ทำไร
ช่วงนี้เหรอ ก็ไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหน
ใช่
healthy
ทำไร
ออกกำลังกายเป็นหลักขายบอนดี้เจลลี่รู้จักปะที่ดังๆอ่ะ
ที่เจ้าของแบรนด์เขาเซ้งไปแล้วปะ
เซ็งบ้านมึงมีออฟฟิศอยู่ในซอยนี้
อ๋อ ทำบอนดี้เจลลี่
เขาเป็นไงเป็นดีไหม
สี่สูตรโอเค
ยังไงชีวิตดีไหมช่วงนี้
ขายขายได้ชีวิตก็โอเคเรื่อยๆออกกำลังกายแล้วก็กินอาหาร healthy
ช่วงนี้ทำอะไร อื ม
เหมือนพูดวนนะ
อ่ะตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง
มึงถามกูไปแล้วมึงไม่ได้ฟังเหรอ
หอมอะ
ฮะ มีกระเทียมไหมมีกระเทียมไหม
แจ้กำลังเล่นมุกมีหอมก็ต้องมีกระเทียมจ้า
ยายายากูบอกว่าอยากกินอันนี้
กูตกใจเฉยๆแหมกูเป็นคนเสียงดังบิว กูแค่จิ้มแค่นี้กูตกใจกูตกใจ
ว่าเฮ้ยกินไม่ได้ไง
กูตกใจกูนึกว่ามึงจะแทงลงไปแล้วคือกูตกใจกูขอโทษละกันเสียงกูอาจจะแบบเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าคน อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ได้ อันนี้เอาไปโชว์
โทษนะครับ คุณเรียกผมมาทำไมครับเนี่ย
เฮ้ยทานกาแฟไหม
กาแฟนี่ของโปรดกาแฟที่เราทำกันเมื่อกี้คือปัง
จะบอกว่าปังมากเพราะว่าเราไม่ต้องไปคาเฟ่หรืออะไรเพราะว่าตอนนี้ at home ได้
ไอ้โหเฮ้ยกาแฟส้มยูสุเหรอ
ใช่ไม่ใช่เป็นส้มธรรมดาเนี่ยแหละ
อ๋อ
ดื่มเลยเธอเป็นกาแฟดำเหมาะกับลุคอย่างเธอนะเข้มๆส่วนฉันจะเป็นลาเต้
มันจะเป็นกาแฟดำที่แบบมีกลิ่นส้มขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าแบบ
อืม
made my day มาก
อืมอู้ลาเต้อร่อยมาก อือหือ
กินเยอะๆเพราะว่าฉันตั้งใจทำให้แกมากกินเยอะๆใช่กิน
อู้ สดชื่นมาก
หอมวิปครีมหอมกาแฟ อันนี้อร่อยถือว่าอร่อยมากหอมมาก
อืม อืม
อืมเคยกินวาฟเฟิลไหม
เคยกินอร่อยมากฉันชอบแบบ plain อันนี้แบบเป็นแบบอันนี้เหรอใส่ไอศครีมเนาะ
เป็นแบบไอศครีมอ้าปาก
ฉันน่ะเป็นคนที่ชอบกินเองแม่บอกแต่เด็กว่าอย่าให้ใครป้อน อืม ค่อยๆกินค่อยๆกิน อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมอร่อยมากไม่เก็บไว้กินเองอะอร่อยมากไม่เก็บไว้กินเองอะ
เธอเป็นแขก
อ๋อเป็นแขกเหรอนี่คือ signature
ใช่ต้องบอกว่า signature
เมนูนี่ชื่อว่าอะไรจริงๆคาเฟ่เนี่ยเวลาที่ไปกินเนี่ยมันจะต้องแบบมีเมนูที่แบบชื่อเสียงอะไรเรื่องลือถ้ามาร้านกัญญาเฮาต้องกิน
วาลาวาฟเฟิล
ชื่อเหมือนกูเลย
ต้องบอกก่อนว่าวาลามาจากวานิลาส่วนวาฟเฟิลก็มาจากวาฟเฟิลก็เป็นวาลาวาฟเฟิล
แล้วแกล่ะเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็ดี
ความรักความรักอุ๊ยเอ้ยมีแฟนหรือยังเนี่ยมีแฟนหรือยัง
ยังไม่มียังไม่มีช่วงนี้โฟกัสงานโฟกัสงาน
จริงเหรอคนจีบเยอะดิเลือกเยอะดิ เลือกเยอะดิ
ไม่มีให้เลือกไม่มีให้เลือกโฟกัสงาน
บ้าตอนสมัยเรียนแกฮอตจะตาย
ใช่สมัยเรียนฉันฮอตแต่ว่าพอแบบเรียนจบมาฉันฮอตกว่าเดิมนะ
หมายถึงฮอตที่อยู่ในตะครัวใช่ไหมร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
จริงเหรอ Starbucks Cafe Latte คือปังมาก
ใช่แต่นี่คือ at home ไงทำเองได้เธอไม่ต้องไปถึงที่นู่นเลย
ใช่
จะบอกว่าเราสามารถมีความสุขง่ายๆที่บ้านได้เลยนะเพียงแค่มีเครื่องชงกาแฟของ
ถูกต้องค่ะ
NESCAFÉ Dolce Gusto ค่ะ จะบอกว่าที่เรามาทำกิจกรรมกันวันนี้ได้เนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณทาง
ใช่ค่ะ
NESCAFÉ ด้วย เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
วันนี้คือสนุกมาก แล้วก็คือไม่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 คิดมาก่อนนะ ว่าเราสามารถทำกาแฟง่ายๆได้ที่บ้านสำหรับใครที่สนใจเครื่องชงกาแฟของ
ใช่
NESCAFÉ Dolce Gusto เขาก็มีโปรโมชั่นมาฝากทุกคนด้วยนะคะก็คือเพียงแค่สมัครแพ็กเกจกาแฟรายเดือน
ถูกต้อง
Flexi นะคะ ก็สามารถรับส่วนลดเครื่องชงกาแฟของ NESCAFÉ Dolce Gusto ค่ะ ก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะคะ แล้วก็แคปซูลนะคะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ใน หก เดือนแรก แต่ว่าจะต้องซื้อ สอง กล่องต่อเดือน หรือจะสั่งมากกว่า สอง กล่องก็ได้ถ้าไม่พอ
และที่สำคัญอันนี้ว่าเด็ดแล้วฉันเด็ดกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าสั่งซื้อนะทุกคนเขาส่งฟรีทั่วประเทศ อ่าเด็ดไหมถ้าสมัครครั้งแรกเนี่ย
อืม
รับฟรีไปเลยแคปซูล Starbucks หรือว่าแคปซูลเนสกาแฟรสชาติใดก็ได้
โอ้ถือว่าเด็ดนะ
วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์รับฟรีไปเลย
และสำหรับใครนะคะที่สั่งทาง Official Website นะคะเขาก็มีโปรส่งฟรีนะคะ
ใช่ค่ะคุณโบ
เมื่อซื้อครบ
ค่ะ
ห้าร้อย บาท แล้วก็สามารถเลือกกาแฟได้นะคะ รสชาติกาแฟได้ในเซต และรับประกันตัวเครื่องฟรีอีก สอง ปีเลยนะคะทุกคน
และจะบอกว่าใครที่ซื้อเครื่องชงกาแฟ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันที่ Official Website เพราะว่าถ้าทุกคนไปลงทะเบียนแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนจะได้รับ หก แคปซูล หกรสชาติไปเลยฟรีไปเลย
ว้าวฟรีเหรอคะ
อ่ะ โอเค
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าคนแรกของเราด้วย แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าบ้านของเราเนี่ยจะทำเป็นร้านอะไร แล้วจะเชิญใครมาบ้างเนี่ยก็ต้องติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณบิวราพรด้วยนะคะก็
ขอบคุณค่ะ
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะบอนดี้เจลลี่มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ช่องบิวลาพรนะคะ แล้วก็มีแค่นี้ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ